ถ้าไปในภารกิจเนี่ยนะครับก็ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ควรจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็มี รักษาการนายกรัฐมนตรีไปก็คือนายกไปนั่นแหละ นายกไปพร้อมกับมทหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ให้ผู้ว่ามาต้อนรับนะแต่ต้องมาทำงานด้วยกัน อันนี้กระแสในโซเชียลก็บอกว่า ต้องมาต้อนรับด้วยหรือไม่ใช่เลย
คนเข้าใจผิด
นะครับอย่างผมไปไหว้เจ้าไปอะไรไปไหว้พระ จังหวัดไหนเนี่ยผู้ว่าไม่ต้องมานะครับแต่ว่าถ้าไปในภารกิจเนี่ยต้องมาแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะครับเพราะอย่าอย่าอย่าพยายามเบี่ยงประเด็น
คือวันเสาร์เนี่ยก็คือเหมือนว่าตอนหน้างานเนี่ยผู้ว่าไม่อยู่แต่คือพอหัวหน้าเรียกปุ๊บถึงมาตอนเย็นอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าคนจะไม่เข้าใจ
ไม่ไม่ผมว่าผมว่า ท่านก็คงจะกลับเข้าพื้นที่อยู่แล้วนั่นแหละนะเพียงแต่ว่า ท่านทราบอยู่แล้วว่า คุณภูมิธรรมกับผมเนี่ยจะไป เพราะมีมีกำหนดการออกมานะถึงที่สนามบินเชียงรายเก้าโมงเช้า การที่มีภารกิจ สำคัญ มันเกิดขึ้นในวันก่อนหน้านี้ ไม่ใช่วันนั้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้า แล้วก็ภารกิจที่เสร็จสิ้นเนี่ยเสร็จสิ้นต้องประมาณ ไม่เกินหนึ่งทุ่ม ยังมีไฟล์ที่กลับไปเชียงรายได้ หรือว่าเช้าก็ยังมีไฟล์เช้าตรู่ที่ไปเชียงรายได้หรือแม้กระทั่งถ้าจะโทรหาผมสักนิดหนึ่งซึ่งท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าเวลาผมไปเชียงรายผมก็ไป ขับไปเองนี่แหละขับเครื่องบินไปเองเนี่ยถ้าท่านโทรมาบอกท่านครับผมหาไฟไม่ได้ท่านครับรถกลับไม่ทันขอติดเครื่องท่านไปด้วยเนี่ยผมก็ เอาคนเอาเจ้าหน้าที่ของผมออกจากเครื่องแล้วท่านผู้ว่าก็ขึ้นแทนคือมันมีวิธีการถ้าถ้าจะไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอย่าไปพูดละพูดไปมันเหมือนไปประจานกันผมก็อายเพราะว่าเป็นหน่วยงานผมนะเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่า เอาละก็ทุกอย่างผมก็ไป บริหารจัดการได้แล้วนะครับแล้วก็ ไม่มีเรื่องอะไรไม่ต้องมาออกประชาสัมพันธ์ว่าอยู่ในพื้นที่หรือว่าไม่คือ คืออยู่เนี่ยต้องอยู่แต่ตอนที่นายก กับมทหนึ่งไปนะท่านท่านนายกกับมทหนึ่งไปแล้วไม่อยู่ก็ก็ ก็ ไม่ไม่ไม่สมควรเอาแค่นี้พอไม่ไม่ไม่
มีมี
งาน เสียไม่เสียผมไม่รู้ นะครับ คนที่ไม่เข้าใจบอกว่ารัฐมนตรีไปทำไมต้องให้ผู้ว่ามาต้อนรับด้วยมึงใหญ่โตมาจากไหนไม่ใช่เลยนะครับ ต้องเข้าใจระบบของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ผู้ว่ามีแจงมาบอกหรือยังครับว่าเขาติดภารกิจอะไรบ้าง
ไม่
ยังไม่
ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีรายงานมาแต่ผมได้ออกหนังสือให้ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้สอบถามแล้วก็ไม่เป็นไรก็ตอบมาผมอย่าไปถือต่อความยาวสาวความยืดท่านก็ใกล้เกษียณแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรคืออันนี้มันมันแล้วแต่ บางคนเราก็เข้าใจนะครับ
หลังหลังจากนี้จะมีแนวทางไงถ้าถ้าพวกข้าราชการไม่ค่อยรับสนองการ
ไม่มีนะฮะหลังจากนี้ไม่มีนะฮะผมเชื่อว่าสนองทุกคนนะ